ตัวนี้ก็คือตัวเครื่อง Wonder Sixpack นะครับ ก็เป็นตัวสำหรับคนที่ไม่อยากออกกำลังกาย แต่อยากเห็นหุ่นดี อยากเห็น Six Pack ชัด หรือว่าคนที่ออกกำลังกายอยู่แล้วทำยังไงให้หุ่นมันยิ่ง firm เข้าไปอีก ตัวนี้ก็เป็นเทคโนโลยีจากประเทศสเปนนะครับ ใช้เทคโนโลยีเรียกว่า HIFEM นะครับ ระหว่างทำเนี่ยมันก็จะมีแผ่นแปะที่ทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าทำให้เกิดการหดรัดเกร็งตัวของกล้ามเนื้อนะครับ ตัวนี้จะกระตุ้น หก จุดด้วยกันตั้งแต่กล้ามเนื้อท้อง กล้ามเนื้อสะโพก กล้ามเนื้อก้น ไปถึงกล้ามเนื้อแขน แล้วก็ต้นขา ตัวนี้เนี่ยเขาเปรียบเทียบว่าเท่ากับการซิทอัพ สามหมื่นหกพัน ครั้งในเวลา ยี่สิบห้า นาที แล้วก็ทำให้ได้เรื่องของกระชับ lean ขึ้น firm ขึ้น
หน้าท้องมันกระชับขึ้นแล้วก็พวกต้นแขนต้นขาอย่างนี้ใช่ไหมกบมีปัญหาตรงนี้คือมันจะเป็นอย่างเงี้ยหย่อนอย่างเงี้ยเออ ตอนนี้มันก็รู้สึกกระชับขึ้นเยอะเลยอะเวลายกแขนก็จะได้มั่นใจขึ้นเออ